วันนี้น้องมิวจะพามาตำต้มตำกันนะคะต้มตำครั้งแรกที่หนูจะตำค่ะ
ใช่ไหมคะ มีอะไรบ้างคะ
มีมะนาวแล้วก็
มะเขือเท
มะเขือเทศแล้วก็พริก
ศแล้วก็พริกกระเทียมมะละกอ
กระเทียม กอ
แล้วก็อะไรลูก น้ำตาล
จาน
น้ำปลา
ปลา
อันนี้คือน้ำอะไรคะ
น้ำปลา
นี่ค่ะ น้ำปลาร้า อันที่ขาดไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วนั่นคืออะไรคะ
นี่
ผงนัว
ผงนัว
ชูรสนั่นเอง <laughs> งั้นเรามาเริ่มทำเลยลูก น้องมิวมาเริ่มทำพร้อมยังคะ
พอค่ะ
อ่า น้องมิวพร้อมไหมคะ
พอค่ะ
อ่า น้องมิวใส่อะไรก่อนลูก ใส่พริก ใส่พริกก่อนลูก
พริก
พริกห้าเม็ด
ปุ๊บห้ามมีอะไรแบบนี้
ไม่ค่ะ ใส่อีกสองเม็ดค่ะ ใส่ห้าเม็ด เพราะว่ามะละกอเราเยอะ
ปุ๊บ
อ่า สี่แล้ว อีกเม็ดหนึ่ง
ปุ๊บ
อ่า โอเค กระเทียมสองเม็ด
ปุ๊บกระเทียมปุ๊บ
สองเม็ด โอเคค่ะ อ่า หนูตำตำลูก โอ้โห น้องมิวมีแรงด้วย ดูน้องมิวตำนะคะ อ่า โอเค อ่า น้องมิวหยิบเลยลูก หยิบ
นี่
ไม่ใช่ค่ะ หยิบมะเขือเทศก่อน
เขือเทศจำลูกเหรอคะ
อ่ะ ไม่ค่ะ หยิบไปสักสามลูกค่ะ น้าน้อยผ่าไว้ให้แล้ว อ่า โอเค ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลย อ่า หยิบใส่อีกลูก อ่า หยิบใส่อีก โอเค แล้วน้องมิวก็บีบมะนาวเลยลูก
อืม
หนูชอบกินใช่ไหมคะมะนาวเนี่ย
ใจ ไม่เปรี้ยวด้วย
หนูลองกินเปล่าๆมาให้ทุกคนดูหน่อยว่าหนูชอบเปรี้ยวขนาดไหน อืม เปรี้ยวไหม อ่า โอเคค่ะ แล้วก็บีบอันใหม่ลูก เออ บีบอันใหม่ อ่า แล้วก็บีบอีก อ่า โอเค เอาเปลือกลงไปเลยลูก เอาเปลือกลงไปเลย อ่า โอเค แล้วก็ใส่น้ำตาล ครึ่งช้อนไหม
ครึ่งจานปุ๊บ
ใส่อีกนิดนึงก็ได้ลูก โอเค แล้วก็ใส่น้ำปลา
อืม
นั้น โอเคค่ะ
อืม
น้ำปลา
เออ
ใส่อีก
อืม
ใส่ อ่ะ โอเค จะอร่อยไหมเนี่ย อร่อย <laughs> ครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกของน้องมิว ปลาร้าขาดไม่ได้เลย เขย่าก่อนลูก เขย่า แล้วก็หมุน หมุนลูก เปิด โอเค
หมุน
เทดูนะคะ เทดูนะคะ เทนะ เทอีก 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 นิดนึง โอเค แล้วก็ผงนัว
อืม
ไม่ไม่ใส่เยอะขนาดนั้นลูกเอาช้อนมา <laughs> พอดีใส่ใส่หมดนั่นผมหนูไม่มีผมแน่ ใส่ลงไปเลยลูกใส่อีกนิดนึงก็ได้ลูกเพราะว่ามะละกอเราเยอะ อืมอ่ะแล้วก็เขย่าเขย่าตำก่อนให้มันเข้าเข้ากัน ไม่ต้องเขย่าไม่ต้องแบบทำเออทำอย่างนี้ลูก สีน่ากินไหม น้องมิวหยิบเต็มมะละกอลง หยิบหยิบใส่หมดเลยลูก อ่าใส่หมดเลย พอไหมพอไหม ใส่หมดไหมลูก อ่าหยิบใส่หมดเลย อืม
โอ้โห
อ่า
เด็ก
คนๆด้วยลูกคนๆด้วย
คน
เออ ไม่ใช่เอาข้างบนลงไปข้างล่างเลย เออโอเคงั้นแหละเอาแล้วก็ตำตำลูกตำตำ อ่าโอเคน้องมีลองชิมดูซิอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยเหรออ่ะน้องน้องลองชิมดู อืมอร่อย เอาเราเสร็จแล้วแล้วเราไปให้ใครชิมดูคะ
พี่พี่ดิวกับตาค่ะ
เราไปให้ใครชิมคะ
พี่ดิวกับตาค่ะ
ค่ะงั้นเราตักใส่จานก่อนนะคะ
น้องมีจะพามาถึงให้ตากินนะคะ
โอเคค่ะไปะ
กิน
อันนี้จะให้ตาชิมนะคะคุณตาชิมค่ะอร่อยไหม
อร่อยครับ
ชิมยังคะ อร่อยไหม
อร่อย ส้มตำอร่อย
น้องมิวดีใจไหมคะ
ดีใจ
อ่ะไปให้พี่ดิวชิมทีนี้ว่าพี่ดิวจะว่าอร่อยไหม พี่ดิวชิมครับ
สวัสดีครับ
น่าจะอร่อยนะ อร่อยไหม ค่ะหนูตำอร่อย
อร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยค่ะ
อ่ะให้พี่ดิวชิมอีกทีสิ
แล้ว ตอนนี้เราอยู่ในโรงวิจัย เอส ซี พี มีใครรู้จัก เอส ซี พี บ้างช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้เราจะมาหา เอส ซี พี ตัวหนึ่งที่เขาบอกว่ามันดุร้ายมากๆเลยอ่ะทุกคน คือมันเป็น เอส ซี พี หนึ่งเจ็ดสาม แต่ว่าเราไม่รู้ว่ามาถูกห้องหรือเปล่า มันน่าจะใช่สองห้องนี้ไหม หรือว่าตามที่เราดูในเว็บอ่ะ มันจะเป็นห้องกระจกไม่ใช่เหรอ มันไม่ใช่ห้องขังอย่างนี้นี่ แต่ในนี้มันเป็นสัญลักษณ์
ครั้งแรกน้องมิวตำเองรู้สึกไงคะ
ซึ่งเราจะต้องแบบ
ก็ดีใจ
ไปทำลายมันให้ได้อะ
อร่อยใช่ไหมคะ
อร่อย
เราต้องไปทำฐานเพื่อเอามันลงจาก
อ่าอร่อยพี่ดิว พี่ดิวจะยกกินคนเดียวเลยใช่ไหมคะ
ดูให้ได้
แปลว่าอร่อย
ตอนนี้เราก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นสองห้องนี้
อร่อยใช่ไหมคะ อร่อยครับ
ไม่ห้องซ้าย
อ่าโอเคอ่าน้องมิวพี่ดิวพูดปิดคลิปหน่อยค่ะ
บอกนะ
เออ
ได้
ขวาร้ายซ้ายดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับถ้าใครตามน้องมิวอย่าลืมกดติดตามที่ช่องน้องมิวด้วยนะคะ
ขวาร้ายซ้ายดี ซ้ายแล้วกันนะ
บ๊ายบาย
อ้าวสวัสดี
เจอกันใหม่ เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามที่ช่องน้องมิว
เดี๋ยว นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย
ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เดี๋ยว